ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจก็คือตอนแรกคือเราต้อง ใส่ใจที่ประสบการณ์มากกว่าพอได้เราได้ประสบการณ์เราก็จะได้วิธีการพอได้วิธีการเดี๋ยวก็จะรวยเองค่ะ
ช่วง Bit Talk สนับสนุนโดย บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว หลักสูตรอาลีบาบานำเข้าส่งออก พร้อมศึกษาดูงานจริงในประเทศจีน
สวัสดีครับ Biz Talk วันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนักธุรกิจหญิงอายุน้อยอีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชั้นนำ CHICFURNICH วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเธอกันนะครับ กับคุณอนันทพรมงคล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แฟน
ขออนุญาตเรียกว่าคุณหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้
ขอบคุณนะครับที่สละเวลาให้เรามาทำความรู้จักกับคุณหนึ่งได้มากขึ้นความเป็นตัวตนของ CHICFURNICH นะครับก่อนอื่นอยากจะถามคุณหนึ่งว่า
ค่ะ
chic furnish dot com เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็ตอนนั้นคือหนึ่งทำงานประจำอยู่อะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ หาธุรกิจทำสักอย่างหนึ่งแล้วทีเนี้ยอ่าหนึ่งมองไปถึงถ้าเราไปใช้เวลาในการเปิดร้านหรือว่าใช้เงินทุนตรงนั้นนะคะมันก็มีความเสี่ยงเพราะเราไม่มีเวลาบริหารอย่างจริงจังใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยมองธุรกิจออนไลน์นะคะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ของเรามากที่สุด
ครับ
ค่ะก็เลย ก็เริ่มเริ่ม search หาเว็บไซต์สำเร็จรูปแล้วก็นั่งทำเองเลยโดยใช้ชื่อว่า
ครับ
CHICFURNICH
คุณหนึ่งทำเองเลยลงมือทำด้วย
ใช่ค่ะทำเอง
คนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เก่งมาก แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณหนึ่งตัดสินใจทำเว็บไซต์นี้ครับ
ก็ พอเรามองหาธุรกิจออนไลน์สักอย่างหนึ่งอะค่ะก็คือ ตรงนั้นก็คือเรามองว่าที่บ้านที่บ้านทำเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการพัฒนาแบรนด์ยังไม่มีการช่องทางการขายที่เหมาะสมอะค่ะ
ครับ
ก็เลยเลือกตรงนั้นมาก่อนนะคะก็คือแรงจูงใจก็คือเราอยากจะ มีธุรกิจที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นการช่วยเหลือ ที่บ้านไม่ต้องให้เขาไป ไปขายของด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเราช่วยเขาขายอีกทางหนึ่ง
อืม ครับ แล้วจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของคุณหนึ่งเนี่ยแตกต่างกับเจ้าอื่นๆในธุรกิจหวายยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับเฟอร์นิเจอร์หวายของ CHICFURNICH ใช่ไหมคะก็คือเราจะเน้น สองรูปแบบก็คือคลาสสิกกับโมเดิร์นนะคะก็คือคลาสสิกนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสมัย ที่ทำมายาวนานเป็นที่นิยมอะค่ะแต่ว่าคือมีความนั่งสบายแล้วเราก็ยังคงรูปแบบแบบนั้นไว้อะค่ะส่วน เฟอร์นิเจอร์อีกแบบก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นก็คือเพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่บ้านที่เป็นคอนโดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ตัวเฟอร์นิเจอร์หวายก็คือจะ มีข้อดีก็คือช่วยเสริมความรู้สึกบรรยากาศรีสอร์ทให้กับบ้าน
อืม
หรือว่า คอนโดของของลูกค้าเงี้ยค่ะซึ่งมันจะแตกต่างกับ
ครับ
เฟอร์นิเจอร์แบบอื่นๆที่เป็นเฟอร์นิเจอร์บุเฟอร์นิเจอร์หนังเนี่ย
ครับ CHICFURNICH เนี่ยผมทราบว่ามีลูกค้าต่างประเทศด้วย
ค่ะ
คุณหนึ่งเริ่มต้นที่จะทำตลาดไปต่างประเทศได้ยังไงครับแล้วประเทศแรกคืออะไร
ก็คือตอนแรกก็ทำเว็บ CHICFURNICH ใช่ไหมคะแล้วก็ทำคอนเทนต์ไทยธรรมดาเนี่ยแหละค่ะก็ปรากฏว่ามีลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยอะค่ะบางทีเขาก็ให้ ให้คู่สมรสหรือว่าคนในครอบครัวเขาอะค่ะที่เป็นคนไทยก็คือดูสินค้าให้แล้วก็สั่งซื้อ
ครับ ครับ ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออคนต่างชาติเนี่ยเขาชอบสินค้าสไตล์แบบนี้ค่ะเป็นสไตล์ oriental อะไรเงี้ยค่ะเป็นงานฝีมือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะมองหาลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติบ้างอะค่ะหนึ่งก็เลยเหมือนกับพัฒนาเว็บไซต์แบบสองภาษาขึ้นมามา มาเหมือนเพิ่มภาษาอังกฤษเข้าไปอะค่ะเพื่อให้ลูกค้าที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาสามารถ search คำต่างๆได้
ครับ
อย่างคำเนี้ยเราก็ต้องไปดูอย่างอย่างเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะเก้าอี้มันก็มีหลายแบบถ้าถ้าเป็นคนถ้าเราทำเว็บคอนเทนต์ใช่ไหมคะก็ไม่ใช่ว่าแชร์แชร์อย่างเดียวนะคะ
ครับ อืมอืม
มันก็จะมี bench มี ottoman มี lounge chair อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องให้ เหมือนกับว่าตรงตรงใจของลูกค้าที่เขาต้องการจะค้นหาค่ะ
ครับ
ทีนี้อ่าพอมีพอมีลูกค้าที่เขา search เจอเข้ามาค่ะเขาก็เป็นลูกค้าบ้านบ้างก็คือสั่งตัวเดียวอะไรเงี้ยค่ะหนึ่งก็เอา
ครับ ครับ
ชิปปิ้งของที่แถวจตุจักรเนี่ยส่งใช่แล้วก็
ครับ
พอพอคน search เข้ามาได้มากขึ้นนะคะก็มีลูกค้าที่เป็นคนกลางซึ่งมาขายไปเงี้ยค่ะเขาก็สั่งออเดอร์ไปออเดอร์แรกก็เป็นที่ออสเตรเลียค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะเห็นถึงความต่างของวิธีคิดของคุณหนึ่งนะครับว่าคุณหนึ่งเธอสนใจในรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็ทำการบ้านมากขึ้นนะครับแค่ยกตัวอย่างง่ายๆแค่เรื่องของการตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ก็เป็นตัวที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จได้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าจะทำอะไรต้องคิดให้แตกต่างนะครับคุณหนึ่งครับแล้ว สินค้าอะไรที่ขายได้เป็นตัวแรกครับ
ส่วนมากก็จะเป็นอ่าเป็น armchair กับโซฟาเนี่ยค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วตัวเฟอร์นิเจอร์หวายเนี่ยความเสน่ห์ของมันก็คือความที่มันเป็น unique แล้วก็เป็น masterpiece ของบ้านนะคะก็คือว่าสามารถนำไปตั้งที่บ้านแล้วก็บ้านก็ดูสวยขึ้น
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย armchair อะไรอย่างเงี้ยทรงหลุยอะไรเงี้ยที่มันดูสวยๆค่ะขายดี
ครับ ครับ ทีนี้พอเราส่งออกเนี่ย คู่แข่งเราไม่ใช่ในเมืองไทยอย่างเดียวละ
ค่ะ
มันเริ่มเป็นตลาดโลก เพราะว่าคุณหนึ่งกำลังไปยืนอยู่บนเวทีที่เป็นออนไลน์ ดอท คอม เมื่อออนไลน์
ค่ะ
ดอท คอม ก็จะมีสินค้าประเภทเดียวกันในต่างประเทศด้วย สินค้าของเราสู้ต่างประเทศได้ไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือก็จะมีจีนใช่ไหมคะมี อินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละที่เนี่ยเขาก็ position เขาก็แตกต่างกันอยู่แล้วค่ะอย่างของจีนเนี่ยเขาก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ commercial furniture อะค่ะก็คือซื้อไปแบบเน้นถูกๆแล้วก็ ขายในโรงแรมขายส่งพวกสินค้าที่ไม่ได้ใช้เองเนี่ยค่ะอย่างเราเราก็ต้อง positioning ตัวเองขึ้นมาค่ะว่าโอเคเราจะขายให้กับลูกค้าที่เป็นที่เป็นลูกค้าบ้านแล้วก็สนใจ สนใจสินค้าที่มัน niche จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ขายในราคาที่มันสูงขึ้น
ครับ
อืม
เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นไอเดียที่สร้างความแตกต่างได้นะครับ กำหนดจุดยืนทางธุรกิจของตัวเองให้ชัด แล้วก็โฟกัสกลุ่ม ตลาด แล้วคุณก็จะทำตลาดได้ง่ายขึ้น คุณหนึ่งครับ แล้วอะไรที่เป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับการส่งออกบ้างครับ
จริงๆแล้วเลยปัญหาหลักๆเลยของของที่เราส่งออกจะสู้ที่อื่นไม่ได้ค่ะก็คือปัญหาเรื่องชิปปิ้งของประเทศไทยเนี่ยมันจะแพงมาก
ครับ อืม อืม ครับครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับเราต้อง เราต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเองอะค่ะให้ให้โอเคว่าอยู่ในแพ็กเกจที่ส่งออกง่าย
ครับ ครับ
อืมหรือไม่ก็เราก็คัดรูปแบบที่ส่งออกง่ายอย่างหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
อืม
ก็คือต้องใส่ได้ปริมาณเยอะๆไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สินค้าจะต้องมีราคาที่
ครับ
ค่อนข้างสูง
ครับ
เพื่อที่ว่าต้องพัฒนาขึ้นนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ส่งแล้วมันคุ้มค่าส่งอะค่ะ
อืม แล้ว เรื่องของการส่งออกเนี่ย คือหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วคุณหนึ่งไปรู้ได้ยังไง อยากจะทำส่งออกไปศึกษาจากอะไรครับ
อือหือ
อยากให้ฝากให้สำหรับคนที่อยากจะทำส่งออกบ้าง
อ๋อก็ จริงๆแล้วพอลูกค้าติดต่อมาอย่างเงี้ยค่ะมันถือว่าเป็นถึงเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ครับ
ที่เราจะคุยกับเขาถึงแม้ว่าเราจะได้ เราอย่างอย่างอ่ะเราอย่างเช่นเราตอบอีเมลกลับไปค่ะว่าคุณ require คุณต้องการอะไรบ้าง
ครับ
เขาก็จะตอบกลับมาเอออยาก ส่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ packaging เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คือกำหนด
ครับ
อ่าสิ่งที่เขากำหนดมาค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องไปเรียนรู้
ครับ ครับ
แล้วพอเอ่อก็เรียนรู้ก็มี search จากเน็ตบ้างถามบริษัทโลจิสติกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเราได้หนึ่งพอเราเรียนรู้หนึ่งครั้งเนี่ย ก็คือจะทำให้เราอะมีความรู้ที่จะไปต่อยอดรับลูกค้าคนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วในอนาคตตอนนี้คุณหนึ่งมีโปรเจกต์หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ CHICFURNICH บ้างครับ
ก็ จริงๆตอนนี้ก็คืออยากพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับ ลูกค้าที่เป็นลูกค้า คอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ให้เพราะว่า เพราะว่าวันนั้นก็มีบางครั้งที่หนึ่งแบบไปส่งของลูกค้าลูกค้าอยู่คอนโดเงี้ยไม่สามารถเอาเข้าประตูลิฟต์ได้ประตูห้องได้อะไรเงี้ยค่ะก็คงจะเป็นแผนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็จัดเป็นเซตขายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ โอเคครับ คุณหนึ่งครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังแนวคิดของคุณหนึ่งได้พอสมควร อันหนึ่งที่ผมติดตามคุณหนึ่งอยู่ ผมเห็นแฟนเพจตัวหนึ่งใช้ชื่อว่าลุยเดี่ยวก็รวยได้
ค่ะ
มันคืออะไรครับ
ค่ะ ก็มันเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งอะค่ะที่เป็นงานแบบงานเพื่อสังคมอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้หนึ่งขายของลักษณะเป็นโอท็อปมานานใช่ไหมคะหนึ่งก็เห็นความยากลำบากของผู้ประกอบการไทยที่เขาแบบว่า
ครับ ครับ
ทำธุรกิจแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีทั้งที่เหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับจัดตั้งเว็บเพจแฟนเพจขึ้นมาอันนึงชื่อ
ครับ
Solopreneur เดี่ยวก็รวยได้อะค่ะ ก็จะถ่ายทอดวิธีการที่ว่าเออทำธุรกิจยังไงถึงไม่มีต้นทุนไม่มีแบบ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเริ่มธุรกิจคนเดียว หรือบ้านเดียวเนี่ยได้ยังไง
ครับ
ถึงจะประสบความสำเร็จอะค่ะ
ก็เป็นเพจที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมคนที่ติดตาม
ค่ะ
เอ่อ ไปที่ Facebook ของคุณหนึ่ง address คืออะไรฮะ ลอง
address จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แล้วก็เลขหนึ่งอะค่ะ solopreneur ค่ะ
โอเค ช่วงเรียวนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ คุณผู้ชม เรายังมีช่วงต่อไปไลฟ์ในความเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วพบกันในช่วงหน้าครับ กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะครับ ผมยังอยู่กับคุณหนึ่ง เจ้าของแบรนด์ CHICFURNICH นะครับ คุณหนึ่งครับ เรื่องราวของชีวิตคุณหนึ่งน่าสนใจมากนะครับสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจ ทีนี้อยากรู้ฝั่ง ชีวิตของคุณหนึ่งบ้าง
อ๋อค่ะ
เริ่มต้นมากว่าจะมาเป็นตรงนี้ เริ่มต้นได้ยังไง เป็นคนที่ไหนครับ
อ๋อจริงๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่ค่ะเขา เขาย้ายไปอยู่ที่ ที่จังหวัดจันทบุรีอะค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะไปหาอาชีพทำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็ไปจับอาชีพตรงนี้แหละก็คือทำเฟอร์นิเจอร์หวายแล้วก็ทำกันอยู่
ครับ
เฉพาะในครอบครัวค่ะ
ครับ
แล้วหนึ่งก็เรียนก็คือเรียนหนังสือไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วจนถึงเรียนจน จบก็คือช่วยขายบ้างช่วยทำบ้างอะไรค่ะเรียนจนจบปริญญาตรีก็ไปทำงาน
ครับ ครับ
ทำงานประจำอะค่ะ
ครับ
เป็นวิศวกรอยู่ที่ระยอง
อืม
เป็นมาห้าปีก็เลยรู้สึกว่า เออเราควรที่จะแบบ กลับมาช่วยธุรกิจหลักที่เป็นธุรกิจที่บ้านกลับมาพัฒนาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะจริงๆตอนที่ตอนที่เป็นวิศวกรอยู่เงินเดือนก็เยอะแต่ว่า คือก็ต้องเอามาช่วยคุณพ่อคุณแม่หมุนนะคะ
อืม ครับ
จนจนแทบไม่เหลือหรอกเราเราก็เลยคิดว่า
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราออกมาทำให้มันดีเลยดีกว่า
อืม
พอเรารับออเดอร์มากขึ้นเงี้ยค่ะเราก็ได้ feedback มาจากลูกค้าอีกแล้วว่าลูกค้าส่วนมากอยู่ในกรุงเทพเขาก็อยากจะได้สัมผัสกับของจริงอยากได้ลองนั่งจริงอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเปิดร้านในกรุงเทพ
แล้วหลังจากที่มาเปิดร้านในกรุงเทพ ปัญหาอุปสรรคเจออะไรบ้างครับ แล้วแก้ไขยังไง
อืมปัญหาอุปสรรคก็คือพอเปิดร้านปุ๊บเราก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าจ้างพนักงาน ปัญหาเรื่อง ภาษีสรรพากรมาอะไรเงี้ยคือเราต้องทำให้มันถูก
ครับ ครับ
ก็คือเราเราต้องเราต้องใหญ่ไปโดยปริยายค่ะก็คือต้องทำให้มันถูกต้องก็คือไปจดทะเบียนเป็นในรูปบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ มีการออกไปรับงานเพิ่มขึ้นเป็นงานโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ แล้วไลฟ์สไตล์ของคุณหนึ่งในวันปกติ คุณหนึ่งใช้ชีวิตแบบไหนครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วคือหนึ่งเป็นคนแบบเหมือนกับว่างไม่ค่อยได้ค่ะก็คือสนใจแบบจะเรียนรู้ตอนนี้ก็คือเรียนปริญญาโทอยู่อะค่ะวันในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็คือจะหางานทำคือจะเข้าไปพบลูกค้า
ครับ ครับ
ที่เขายังไม่ได้ตัดสินใจบ้างหรือว่า เข้าไปอบรมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีออกกำลังกายเล่นกีฬามีคอร์สเต้นมีโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ คือหนึ่งเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
ก็คือหนึ่งคิดว่า ถ้าเราเราลองทำมาหลายๆอย่างเพราะว่ามันจะมีสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่ เราชอบมันแล้วก็ทำให้เราได้ไปต่อ
อืม ครับ
ทางด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดอาชีพหรือว่าต่อยอดหาเพื่อนใหม่ธุรกิจใหม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งก็จะก็จะมองหาตรงนี้ตลอดนะคะ
ครับ คุณหนึ่งยังอยากจะทำอะไรอีกไหมครับ
ก็ก็คือตอนนี้ค่ะก็คือหนึ่งมี จากเว็บเพจใช่ไหมคะที่มีคนติดตามมากก็คือตอนนี้ก็กำลังเขียนหนังสืออยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
อืมเขียนหนังสือก็คือจะเนี่ยค่ะจะสอนจะสอนผู้ประกอบการนักธุรกิจว่าเออทำทำยังไงถึงจะ เหมือนเป็นทางทางลัดให้เขาอะค่ะให้เขาประสบความสำเร็จได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลาเวลาเรียนรู้เหมือนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ สุดท้ายอยากให้น้องหนึ่งฝากอะไรสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทำอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วให้ประสบความสำเร็จแบบคุณหนึ่งเนี่ย
อือหือ ก็จริงๆแล้วหนึ่งก็คืออยากจะให้จะฝากไว้ก็คืออย่าไปยึดติดอะค่ะคือคนสมัยเนี้ย
ครับ
คือไม่ว่าจะทำอะไรนิดหน่อยก็จะได้ค่าตอบแทนใช่ไหมคะหรือว่าเป็นคนที่เป็นคนทำงานประจำเนี่ย
ครับ
ก็จะมุ่งหวังแต่ค่าตอบแทน
ครับ
เพราะฉะนั้นในการเริ่มมาเริ่มทำธุรกิจอะค่ะถ้าเราหวังแต่จะได้ผลตอบแทนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
แต่ในการที่เราแบบยอมยอมเสียเปรียบลูกค้าบ้างในบางทีเพื่อจะเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะทำให้เราไปไปไกลได้อีกเยอะอะค่ะ
ครับ
ก็คือเราเน้นว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการทำธุรกิจก็คือตอนแรกคือเราต้องใส่ใจที่ประสบการณ์มากกว่า
ครับ
พอได้เราได้ประสบการณ์เราก็จะได้วิธีการ
ครับ
พอได้วิธีการเดี๋ยวก็จะรวยเองค่ะ
ครับ
ก็คือไม่อยากให้มองไปว่าทำอะไรแล้วฉันต้องรวยต้องได้ทุนคืนทันทีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ นี่แหละครับเป็นข้อคิดจากผู้หญิงคนนี้เจ้าของแบรนด์ CHICFURNICH กับคุณหนึ่ง วันนี้ขอบคุณมากครับที่เป็นแขกในรายการเรา
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือทั้งหมดในช่วงของ Biz Talk นะครับ ติดตามรับชมรายการของเราในช่วง สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มในช่องโลก้าทีวีทุกวันและฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องมือมีของมีช่องทางด้านการตลาด หรือรู้จักท่านที่ประสบความสำเร็จ แนะนำเข้ามาในรายการของเราได้นะครับ ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราจะคอยติดตามท่านเพื่อที่จะนำเสนอแนวคิดโอกาสดีๆ ให้กับผู้ชมช่วงต่อไป แล้วพบกันในช่วงต่อไปครับ